สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิมนะคะ ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูกค่ะ นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สองร้อยสิบสอง แล้วนะคะ แต่วันนี้นะคะจัดโปรให้กับทุกๆท่านอีกแล้วนะคะ โปรแรงเลยนะคะสำหรับวันนี้ วันนี้ก็จะมีโปรอยู่ที่องค์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ ทุกองค์ทั้งคลิปพร้อมส่งฟรีค่ะ ค่ะ มีพระมากมายมาฝากกับทุกๆท่านเลยนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจองค์ไหนนะคะ รีบโทรรีบทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ ช้าอดหมดนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มีพระมาฝากกับทุกท่านมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้างไปค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ธรรมโชติปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ออกจังหวัดสุพรรณบุรีกะไหล่ทอง ปลุกเสกพิธีใหญ่ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เหรียญสวยเหรียญเดิม พิธีดี พิธีใหญ่ น่าเก็บน่าใช้ค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญพระอาจารย์ธรรมโชตินะคะ ออกจังหวัดสุพรรณบุรี สวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าเก็บน่าใช้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม จังหวัดนครปฐม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนื้อทองแดง สวยเดิมนะคะ น่าใช้น่าเก็บค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะคะ สวยๆเดิมๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าใช้น่าเก็บ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิม จังหวัดจันทบุรี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สภาพสวย ค่ะสวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสมชายนะคะวัดเขาสุกิมสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระแก้วมรกตฉลองกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนื้อทองแดงปลุกเสกพิธีใหญ่ น่าใช้น่าเก็บนะคะ พิธีใหญ่พิธีดีพระสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญพระแก้วมรกตฉลองกรุงรัตนโกสินทร์นะคะสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหลวงปู่เส่งวัดบางนาจังหวัดปทุมธานีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนื้อทองแดงสภาพดี น่าใช้น่าเก็บนะคะสำหรับเหรียญนี้ไม่ค่อยเจอค่ะ จะตอกโค้ดบริเวณด้านหน้านะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่เส่งนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังหนังสือรุ่นหนึ่งปี สองพันห้าร้อยแปด เนื้อทองแดงสภาพใช้ แต่ก็ยังถือว่าสภาพดีนะคะ ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดนะคะสภาพใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญนพเก้าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนื้อทองแดงต่อโค้ดสภาพใช้ แต่ก็ยังสวยนะคะ ตอกโค้ดบริเวณด้านหน้านะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดิมๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญยันแปดเหลี่ยมวัดอนงกรุงเทพปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เนื้อทองแดงเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้น่าใช้น่าเก็บนะคะสภาพดีค่ะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปคล้องคอได้เลยนะคะ สภาพดีนะคะ เก่ามากค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญยันแปดเหลี่ยมนะคะวัดอนง เลี่ยมพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จโตวัดเทพากรกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยสิบห้า กระไหล่ทองสวยเดิม น่าเก็บน่าสะสมค่ะ พระสวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญสมเด็จโตวัดเทพากรนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนสร้างตึกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนื้อทองแดงสภาพใช้ แต่ก็ยังสวยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่แหวนสร้างตึกนะคะสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออ่ำวัดมณีชลขันธ์ปี สองพันห้าร้อย จังหวัดลพบุรีเนื้อทองแดงสภาพดี น่าใช้น่าเก็บนะคะเหรียญสภาพดี ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่ออ่ำนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น แหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีกระไหล่ทองสวยเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะ ด้านหลังสมบูรณ์นะคะสวยเดิมค่ะ สำหรับแหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพุธวัดป่าสารวันจังหวัดนครราชสีมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีบล็อกกระสาบเนื้อทองแดงสภาพดี น่าใช้น่าเก็บนะคะ ถือว่าสวยนะคะสำหรับเหรียญนี้ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อพุธนะคะวัดป่าสาลวันสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สภาพสวยสมบูรณ์ น่าใช้น่าเก็บนะคะ วัตถุมงคลของหลวงพ่อแพรนะคะสวยทุกรุ่นน่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นค่ะค่ะสำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อแพรสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะสวยเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเนื้อสามกษัตริย์หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สภาพสวย พร้อมใช้นะคะสำหรับเหรียญนี้น่าใช้น่าเก็บค่ะ สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระแก้วมรกตเนื้อผงลงสีหลังยัน ดวงตรัสรู้หลวงพ่อเริ่มวัดบางพระจังหวัดชลบุรีสภาพสวยสวยเดิมนะคะ น่าใช้น่าเก็บค่ะด้านหลังก็จะเป็นยันดวงนะคะ ถึงจะเป็นเนื้อผงนะคะแต่พระสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับพระแก้วมรกตเนื้อผงนะคะหลังยันดวงสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาพิมพ์ว่าวจุฬาเนื้อดิน สายวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีน่าเก็บน่าใช้นะคะ ค่ะสำหรับพระปิดตานะคะสายวัดสะพานสูงเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาอนุสรณ์ร้อยแปดปีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พระสวยพระเดิม น่าใช้น่าเก็บนะคะ ถึงจะเป็นเนื้อผงนะคะแต่สวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับพระปิดตาอนุสรณ์หนึ่งร้อยแปดปีหลวงปู่โต๊ะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระใบโพเนื้อผงหลวงพ่อลีวัดอโศการามสภาพสวยหายาก หายากนะคะถ้าท่านใดสนใจก็รีบเลยนะคะกับราคาเบาๆจากทางช่องค่ะ ค่ะสำหรับพระใบโพเนื้อผงหลวงพ่อลีนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะราคาเบามากเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่อินวัดบางพังจังหวัดนนทบุรีสภาพสวยสภาพเดิม น่าใช้น่าเก็บค่ะ สวยมากนะคะค่ะสำหรับพระปิดตานะคะหลวงปู่อินวัดบางพังนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรัชกาลที่ห้ารศหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดหลังช้างสามเสียนเนื้อทองแดงขนาดสองคูณสองนิ้วนะคะสภาพสวยค่ะ สภาพสวยนะคะเหรียญก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ แต่น่าเก็บน่าสะสมนะคะรศหนึ่งสองเจ็ดนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญรัชกาลที่ห้านะคะเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธเนื้อชินตะกั่วปิดทองฝังเขี้ยวหมาป่าหลวงพ่อดำ วัดกรุดีจังหวัดปราจีนบุรีสภาพเดิมนะคะ ก็จะฝังเขี้ยวบริเวณนี้นะคะ ค่ะสำหรับพระพุทธเนื้อชินตะกั่วปิดทองฝังเขี้ยวหมาป่าหลวงพ่อดำสวยๆเดิมๆเก่าๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับพระเก่าๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพิสมรใบลานพ่อข้างรงรักเก่าไม่ทราบที่น่าใช้น่าเก็บนะคะ เก่ามากนะคะ ลงรักพอกข้างนะคะ ไม่ทราบที่ถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆจากทางช่องค่ะ ค่ะสำหรับพิสมรใบลานนะคะลงรักพอกข้างเก่าๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนเคลือบหลวงปู่ทิมวัดพระขาวจังหวัดอยุธยาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ มีสักองค์นะคะสุดยอดนะคะสำหรับพระขุนแผนนะคะค่ะสำหรับพระขุนแผนสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะสวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระทรงครุฑเนื้อดินหลังยันทรงจัดหลวงพ่อเชยวัดท่าควายพระสวยนะคะ เป็นเนื้อดินแต่สวยเดิมน่าใช้น่าเก็บค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลังจักรนะคะ ค่ะสำหรับพระทรงครุฑเนื้อดินองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะราคาเบามากเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระศิวลีฝังตะกรุดเนื้อผงหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพพระสวยพระเดิมค่ะ ฝังตะกรุด บริเวณขอบด้านล่างนะคะ สวยเดิมนะคะค่ะสำหรับพระศิวลีนะคะหลวงปู่โต๊ะนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนใบพุทราเคลือบจังหวัดอยุธยาพระสวยพระเดิมน่าใช้น่าเก็บค่ะ เก่ามากนะคะถึงจะเป็นเนื้อผงนะคะแต่เนื้อเก่ามากเลยนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับพระขุนแผนเคลือบใบพุทรานะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีบรรจุกิ่ง ตอกชื่อปู่เอี่ยมเนื้อทองผสมเก่ามาก น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ก็จะตอกชื่อหลวงปู่เอี่ยมใต้ฐานนะคะ เก่ามากเลยนะคะ มีกิ่งดังด้วยนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะคะวัดสะพานสูงเก่าๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะนะเก็บน่าใช้นะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อดินพิมพ์สองหน้าหลวงพ่อเชยวัดท่าควาย เป็นเนื้อดินสองหน้านะคะ ไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะคะสำหรับพิมพ์สองหน้านะคะค่ะสำหรับพระปิดตาพิมพ์สองหน้าหลวงพ่อเชยนะคะเดิมๆเก่าๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะนะเก็บน่าใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหนุมานเนื้อผงชานหมากปิดทองในพิมพ์อุดผงหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สวยมากนะคะ พระสวยพระเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับหนุมานเนื้อผงชานหมากปิดทองในพิมพ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับพระสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อสำริดพนมมือเก่าสภาพใช้ไม่ทราบที่ เก่ามากนะคะแต่น่าเสียดายไม่ทราบที่นะคะ แปลกด้วยค่ะ ถ้าท่านใดชอบของแปลกๆนะคะจะเก็บไว้ชมเก็บไว้ใช้ได้หมดนะคะ เดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับพระปิดตานะคะพนมมือเก่าไม่ทราบที่สภาพใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะคุ้มสุดคุ้มเลยนะคะกับราคาเบาๆหนึ่งร้อยห้าสิบเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อเนื้อผงปิดทองหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษ เป็นเนื้อผงนะคะ สวยนะคะสวยเดิมนะคะ องค์นี้ก็สูงประมาณเกือบสองนิ้วนะคะ เห็นไหมคะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อเนื้อผงปิดทองหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะนะเก็บน่าใช้นะคะสวยๆเดิมๆค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจองค์ไหนติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้ ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ